ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีวิทยฐานะและขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ข้าพเจ้านางสาว Manida Somanawat ตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ขอรายงานผลงานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการดังนี้ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่ที่ สาม ตำบลทุ่งนางอก อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรค่ะ ประวัติการศึกษาจบระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนบ้านทุ่งนางอกอ่อนอำนวยศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสุขวิทยากรตั้งตรงจิต สิบห้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนยโสธรพิทยาคม ระดับปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์สาขาการสอนคณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ระดับปริญญาโทคณะศึกษาศาสตร์สาขาบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยบูรพา และขณะนี้ข้าพเจ้าศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาวิจัยและประเมินผลการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่งโรงเรียนกุดชุมวิทยาคมค่ะ งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้แก่ หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นม หนึ่ง สอง วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นม สาม สาม กิจกรรมยุวกาชาด สี่ กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมแนะแนว ห้า กิจกรรมประชุมประจำสัปดาห์ หก กิจกรรม พี แอล ซี งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นม หนึ่ง สอง วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นม สาม สาม วิชาเสริมทักษะคณิตศาสตร์ชั้นม สาม สี่ วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมชั้นม สอง ห้า วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมชั้นม สาม หก กิจกรรมชุมนุม เจ็ด กิจกรรมยุวกาชาด แปด กิจกรรมโฮมรูม เก้า กิจกรรม พี แอล ซี การปฏิบัติงานในหน้าที่พิเศษปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้แก่ หนึ่ง รองหัวหน้าฝ่ายวิชาการ สอง หัวหน้างานทะเบียนนักเรียนและสำมะโนนักเรียน สาม กรรมการงานวารสารโรงเรียน สี่ หัวหน้างานวิจัยและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า หัวหน้างานรับนักเรียน หก กรรมการและเลขานุการงานนิเทศการศึกษา เจ็ด กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการงานโครงการโรงเรียนพัฒนาคุณภาพต่อเนื่อง แปด หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เก้า กรรมการงานสหกรณ์โรงเรียน สิบ กรรมการงานประชาสัมพันธ์และสัมพันธ์ชุมชน สิบเอ็ด กรรมการงานโสตทัศนูปกรณ์ สิบสอง ครูที่ปรึกษาชั้นม สองทับหนึ่ง สิบสาม ครูเวรประจำวันพฤหัสบดีค่ะ การปฏิบัติงานในหน้าที่พิเศษปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ หนึ่ง เลขานุการงานวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา สอง ผู้ช่วยงานทะเบียนสำมะโนผู้เรียน สาม งานวัดผลกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สี่ คณะกรรมการกลุ่มบริหารงานบุคคล ห้า ผู้ช่วยงานวางแผนอัตรากำลังและกำหนดตำแหน่ง หก ผู้ช่วยงานสรรหา บรรจุ แต่งตั้ง ย้าย ลาออก เจ็ด หัวหน้างานส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร แปด เลขานุการงานเสริมสร้างกำลังใจและยกย่องเชิดชูเกียรติ เก้า ผู้ช่วยงานประเมินผลการปฏิบัติงานและการเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ เลขานุการงานข้อมูลการปฏิบัติราชการ สถิติ และทะเบียนประวัติ สิบเอ็ด ผู้ช่วยงานสำนักงานกลุ่มบริหารงานบุคคล สิบสอง ครูที่ปรึกษาชั้นม หนึ่งทับห้า สิบสาม ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อขอรับการประเมินเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการประกอบด้วย ด้านที่ หนึ่ง วินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านที่ สอง ความรู้ความสามารถ ด้านที่ สาม ด้านผลการปฏิบัติงานค่ะ ด้านที่ หนึ่ง วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้าควบคุมการประพฤติปฏิบัติของตนเองให้อยู่ในกฎระเบียบของหน่วยงานและสังคม มีความรับผิดชอบและซื่อตรงต่อการปฏิบัติหน้าที่ โดยยึดถือประโยชน์ที่เกิดขึ้นต่อส่วนรวมเป็นสำคัญค่ะ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติทั้งพฤติกรรมส่วนตนและพฤติกรรมการปฏิบัติงาน ในเรื่องความสามัคคีและวิถีประชาธิปไตยในการดำรงชีวิตค่ะ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ประพฤติปฏิบัติตนในการดำรงชีวิตที่ยึดหลักความพอเพียง การหลีกเลี่ยงอบายมุข การรู้รักสามัคคีค่ะ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ความพึงพอใจและอุทิศเวลาในการปฏิบัติงานในหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ โดยมุ่งผลสำเร็จที่เป็นความเจริญก้าวหน้าของการจัดการศึกษาค่ะ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ การปฏิบัติงานในหน้าที่โดยคำนึงถึงความถูกต้อง ความซื่อสัตย์สุจริต และผลประโยชน์ของหน่วยงานและผู้รับบริการเป็นสำคัญค่ะ ด้านที่ สอง ความรู้ความสามารถ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามขั้นตอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดบรรยากาศการเรียนรู้เพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี ภูมิปัญญาท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา วัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีงานวิจัยภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง ร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ในสถานศึกษา พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและศักยภาพของผู้เรียนในด้านต่างๆ ให้มีผลที่ดีขึ้น ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าจัดทำแผนพัฒนาตนเองโดยการเข้าอบรมและประชุมเชิงปฏิบัติการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่น้อยกว่า สิบเจ็ด หลักสูตร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่น้อยกว่า สามสิบสอง หลักสูตร อาทิเช่น หนึ่ง ผ่านการฝึกอบรมปฏิบัติการเรื่องการใช้สถิติเพื่อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ด้วยโปรแกรม อาร์ สอง เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาการวิจัยสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบแปด สู่การวิจัยที่ยั่งยืน สาม เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้มแข็งในการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศ ด้านการจบการศึกษาสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ และมีความต้องการพิเศษระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก พื้นที่ อี อี ซี สาม จังหวัดและชายขอบภาคเหนือค่ะ สี่ ผ่านการเป็น Master Teacher กิจกรรมการอบรม ยุทธวิธีการสอนและการบริหารจัดการด้านวิชาการ เพื่อพัฒนาทักษะแห่งอนาคตให้แก่ผู้เรียน ภายใต้โครงการสนับสนุนพัฒนาครูและโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ห้า ได้ผ่านการอบรมหลักสูตร เทคนิคการสอนสำหรับครูไทยยุคใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โครงการพัฒนาครูรูปแบบครบวงจร หก ผ่านการอบรมในหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนเทคนิคการสอนโปรแกรม Python ง่ายๆ ให้ได้ใจนักเรียนตามหลักสูตรใหม่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เจ็ด ได้เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาตนเอง และการจัดทำแผนการพัฒนาตนเองรายบุคคล และการจัดกิจกรรม พี แอล ซี ค่ะ แปด ผ่านการฝึกอบรมครูแกนนำตามโครงการพัฒนาสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อรองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ด้านภาษา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และการประกอบอาชีพ สิบ อุตสาหกรรมค่ะ เก้า เข้าอบรมหลักสูตรออนไลน์ เรื่องการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สิบ ได้ผ่านการวัดและประเมินผลออนไลน์ เรื่องการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา สิบเอ็ด ได้ผ่านการอบรมออนไลน์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เก้า เข้าอบรมหลักสูตรออนไลน์ เรื่องการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สิบ ได้ผ่านการวัดและประเมินผลออนไลน์ เรื่องการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา สิบเอ็ด ได้ผ่านการอบรมออนไลน์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการ วิชาชีพ และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ จนทำให้ประสบผลสำเร็จดังนี้ค่ะ หนึ่ง ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูสอนดีสอนเก่ง ครูคลังสมอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สอง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดผู้มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สาม ได้รับรางวัลยุวกาชาดดีเด่น ประเภทครูผู้สอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สี่ เป็นครูต้นแบบในการจัดกิจกรรมเปิดห้องเรียน เพื่อเป็นแบบอย่างในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการ Lesson Study แอล เอส ผ่านชุมชนการเรียนรู้ พี แอล ซี ด้านที่ สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้เข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ ได้รับรางวัลเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ หนึ่ง รางวัลระดับเหรียญทองแดงกิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สอง รางวัลระดับเหรียญทองแดงกิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทบูรณาการความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปใช้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สาม รางวัลเหรียญเงินกิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภททฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สี่ รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ห้า รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก หก รางวัลเหรียญเงินกิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ค่ะ ข้าพเจ้านำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทั้ง หก รายการนี้ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง รายงานการสังเคราะห์ผลการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานม สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปรียบเทียบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเพิ่มขึ้น ผู้เรียนที่ได้ระดับผลการเรียน สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดศูนย์ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปด ค่ะ สอง ผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานม สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปรียบเทียบปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ผู้เรียนได้รับผลการประเมินระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า ค่ะ สาม ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานม สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปรียบเทียบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้เรียนมีผลการประเมินดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ค่ะ สี่ ผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานม สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปรียบเทียบกับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ค่ะ คะแนนเฉลี่ย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบเก้าจุดเก้าหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยี่สิบสามจุดเจ็ดสอง คะแนนสูงสุด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่สิบสี่ คะแนน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบ คะแนนค่ะ ข้าพเจ้าจะใช้ความรู้ช่วยชาติจนสุดความสามารถพัฒนาเพิ่มพูน เทิดทูนราชา รักษาศาสตร์เกื้อกูล พิทักษ์ชาติมิให้สูญ คงเกียรติไพบูลย์ชั่วนิรันดร์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ